โอเค
เออ
เรามาค่ะ
ไม่ก็จะเหลาวันก่อน
อือหือ
เออกำลังจะไป เรียนธรรมะเพราะปกติจะเรียนธรรมะเสาร์อาทิตย์เนาะ
ค่ะ อ่าใช่ใช่
แล้วทีนี้เนี่ย ความที่ขับรถมา ลงสะพานนี่มาก็จะไปเจอกับสามแยกแล้วก็
อืม
ดูนู่นดูนี่ดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่ารถติดนานเออนาน
ติดไฟแดงใช่ไหม
แล้วมันก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็โผล่หน้าออกมา
อืม
เราก็ยังเราก็เออไอเด็กนี่น่ารักดีแล้วเดี๋ยวมันก็หุบไปแล้วมันก็โผล่หน้ามา
เด็กเล็กใช่ไหมเนี่ย
เด็กเล็กแล้วมันก็โบกมือเล็กๆอ่ะโบกมือโบกอย่างเงี้ย น่ารักอ่ะคือเราไม่รู้เขาโบกให้ใครแต่ติ๊ต่างว่าเขาโบกให้เราแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเราก็โบกตอบก็ทีนี้ก็โบกกันก็โบกกันแล้วก็
เออเออแต่รู้ น่ารักว่ะ
ทั้งหัวเราะทั้งยิ้มให้กันทั้งทั้งที่แบบ
เออ ก็ไม่ได้รู้จักกันอืมใช่
ตาไม่ได้รู้จักแต่
เจอกันไฟแดง
ต่างคนต่างหัวเราะคือมันฮิวใจเราเข้าใจว่ามันฮิวใจเพราะว่า
เนาะ
คือมันบริสุทธิ์อะเด็กบริสุทธิ์แล้วส่งส่งโบกมือให้เราเนี่ยมันสดชื่นอะ
จริง เนาะ
วันนั้นนะหัวเราะยิ้มเรียนธรรมะก็ยิ้ม
เขาบอกว่าบางทีนะ ความสุขอ่ะ มันก็ไม่ต้องมีเหตุผล
ไม่ต้องมีเหตุผลแล้วใคร
ไม่ต้องรู้จักเราเราก็ไม่ได้ไปสืบเสาะว่าเขายิ้มให้เราทำไมเขายิ้มให้เราหรือเปล่า
ใช่ ใช่ นี่รู้ไหมเขาโบกมือตั้งแต่กาดสามแยกไปจนถึงสี่แยกกาดกาดรวมโชคอ่ะแยกกันตรงนั้นน่ะ
เออเออโอ้ยเหรอ
เออแล้วก็โบกกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ
น่ารักมากนี่
แล้วเขาก็น่ารักอ่ะ
นี่ moment นี้น่ารักมากนะ
เออน่ารัก
พูดถึงเด็กวันนี้ก็ใส่เสื้อเด็กๆเลย
เอ้ยโดเรมอนน่ารักจะตาย